สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับวันนี้จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ดาบพิฆาตอสูรนะครับผมในซีซั่นที่4 EP ที่4 หรือตอนที่4นี่นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่ เหมือนว่าจะเป็นการที่ทันจิโร่นั้นจะไปฐานของอูซุยเป็นที่แรกก่อนเหมือนเป็นการเรียกพลังกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการบททดสอบเห็นบททดสอบของคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ทันจิโร่แบบคึกจัด <laughs> คนอื่นพักทันจิโร่มัน ออกกำลังกายต่อ สุดจริงถือว่าแบบ น่าจะอยากจะใช้แรงมานานแล้วแบบหลังจากพักไปนานนั่นแหละ โอเค ซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมกันนะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคครับไปเริ่มคลิปดูนะครับผม
到着到着。励めよ。
ครับผม
もう無理です。
何言ってるの。こんなのもできないなんて。すぐ鬼に食われちゃう。お、時藤君。
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ ดอกนี่แหละเจ็บ ติดคลิปบอกเลย
君、本当ならもう3回は死んでるよ。
ตอนที่4ทำให้มีรอยยิ้มได้โอเค
やられてもすぐに動いて体勢を立て直して。
สภาพคงเหมือนซ้อมกระสอบทรายผมว่า ไอ้ผมไม่ได้ดูถูกคนอื่นนะแต่แบบว่าอันนี้มันเก่งจริงอะ
僕の動きについてきて。
โอ้มุมกล้องดีจัดอะโอ้ ของจริงคือมึงหัวหลุดแล้ว
君、また死んだよ。やられても動きを止めない。
จริงๆของจริงก็คืออย่างเงี้ยเราจะมัวช็อกไม่ได้เนาะ
止まると自分もやられると思って。
ตึงเหมือนกันนะอุ้ย
炭治郎
โอ้
待ってたよ。
ฮะมึงยิ้ม ไม่ชื่อตอนแบบว่าทำให้ยิ้มสิผมนึกว่ามันจะต้องแบบยิ้มยากซะอีก
鬼に食われて死んじゃいなさいよ。
อ๋อมึงอีกแล้วเหรอจำได้แล้ว
見てんのよ下っ端が。
うっさいなあ。あっち行けよ。
はあ、止まんなさいよ。目ん玉ほじくるわよ。
あ、時藤君、久しぶりだね。こちらこそよろしく、炭治郎。
โอ้มึงยิ้มแล้วลื่นเลย
ちょっとついてきて。
水は大切に使いなさいよ。
お前うるさい。
これは時藤殿。
โอ้ช่างตีดาบนี่
金森さん。
おお、炭治郎君ではないですか。ずいぶん回復されたようですね。
どうしてここに？
ใช่
僕がお誘いしたんだ。炭治郎、これ持ってくれる？少し下がって刃をこっちへ向けて。
อ่าฮะอยากให้กูทำอะไรวะ
そのまま動かないで。
อู้อย่าบอกนะว่าจะทดสอบความคมของดาบ ฮู้ คมจัด
すっごい綺麗。
これが金森さんに来てもらった理由。
常駐して手入れさせてもらっています。
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
戦いに向け、いつも刀を最高の状態にしておきたい。
อ่ะพ่อไม่อยากไปประมาณนั้นใช่ปะ
そう申し出たら、親方様から僕の思うようにしたらいいと。
โอ้นี่ตัวเอาใจเหมือนกันนะ
親方様が。
自身のお体にこそ気を使っていただきたいのに。
อ่า
いつも僕たちのことを一番に気にかけてくださるんだ。本当にありがたいことだよね。
อ๋อ เข้าใจอยู่
好きだらけ、木刀拾って。
โอ้โหกลับมานิ่งเหมือนเดิม เสียงมึงมาก่อนอ่ะมึงจะไหวไหมเนี่ย
感情のまま攻撃しても相手にかなうはずないでしょう。
จริงมึงไม่ใช่ในอนิเมะอนิเมะแหละมึงไม่มีพลังออกมาด้วย
それどころか飛んで火にいる夏の虫だ。鬼との戦いにやり直しはないよ。
เปรียบภาพได้เห็นดี จริงนะ
たとえ9勝1敗でも、
ก็คือตาย
その1 敗で命を落とす。生き残る術を持つために、一つ一つの動きを研ぎ澄ますんだ。
แนะนำดี
今日はここまでにしよう。
อยากเห็นทันจิโร่ดวลกับเขาว่ะ
なあかまど、お前から柱に稽古を少し軽くできないか言ってくれないか。
ให้กูบอกทำไมวะ
このままじゃ鬼と戦う前に倒れちゃうよ。
一番きついのは時藤君なんじゃないかな。
จริงนะกูต้องสู้กับพวกมึงทุกคนนะ
だって向こうはずっと一人で稽古をつけっぱなしなんだから。
จริง
確かに。
ね。
ใช่ป่ะพวกมึง20กว่าคนกูคนเดียวอะไรเงี้ย
ほら、手ぬぐい。
ありがとう。
せめてあの物言いだけでもなんとかならないかな。
あれでも前に比べたら柔らかい物言いになった気がするんだけど。
อ่าจริงเพราะว่าทันจิโร่เคยเจอเวอร์ชันโหดกว่านี้
マジか。
終わった。
お、時藤君？どこ行くんだろう。
ไปไหน
柱はいつも夜どこかへ出かけるんだ。
ไปฝึกกันแล้วเปล่า
夕飯でも食べてんじゃないかな。
ผมว่าอาจจะไปฝึกเหมือนไอวายุอ่ะกับไออสุรพิษอ่ะ ฮะอะไรเนี่ย เหมือนคล้ายๆลูกแก้วอะไรสักอย่างเลยแต่มีขาด้วยนะเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เป็นลูกตาใช่ปะ หู เป็นรากเหรอ โอ้คนนี้ อ๋อระดับที่สี่คือคนนี้เหรอ เฮ้ยมันจับตาดูนี่ด้วย คือมันจับตาดูพวกเราซ้อมกันแล้วบอกว่าวะ
風の呼吸、死の型、
โอ้เอาละ
少女多神
蛇の呼吸、五の型、延々長だ。
มา อยากเห็นเสาหลักใส่กันมานานแล้วเว้ย อู้
乱。互角。
เสมอกันเหรอ
僕も混ぜてくださいよ。
โอ้
時藤か。
ที่มาเพราะว่าแม่งอยากจะมาตรงนี้จริงด้วย
毎日こんな遠いところまで来ているが、昼間の稽古は大丈夫なのか。
僕には十分じゃなくて。
โอ้
まあな。俺たちにとってはこっちこそが本当の柱稽古だ。
ずるいですよ、自分たちだけ。
では、時藤に敬意を表し、俺と不死川、二人で相手してやるとしよう。
ฮะ <laughs> มึงเคารพกันอย่างนี้เหรอ
いつでも、どうぞ。
โอ้ยมามึงก็มั่นใจพอตัวอย่างเงี้ยอู้ อู้2-1เลยนะเฮ้ย โห
にやっちゃいな。あんた最高だわ。
เออสุดยอดจริงแต่แบบโอ้ย <laughs> กูจะเล่นมึง
少しでも気を許したら本気で怪我しそうだぜ。
そうじゃないと稽古の意味がないからな。
อ่าก็ถูกของมึง
昼間は大使たちの相手、夜はお前らと実戦形式の稽古。 <laughs> 悪くはねえ。
昼の稽古はどんな感じなんだ。
炭治郎が来ました。
あいつか。しぶとく生き残ってやがるな。
傷も癒えてきたようだし、イグロさんのところに行くまでには全快しているんじゃないかな。
โอ้ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะเนาะ
そうか。じゃあ、徹底的にやっていいってことだな。
โอ้โห มึงจะเล่นอย่างนั้นเหรอ
少々強くなったくらいじゃ柱の足元にも及ばないってことを見せてやる。
楽しそうだな。頑張れ、炭治郎。
<laughs> กูเอาช่วยมึงแล้วกันไม่ให้มึงโดนไอ้สองคนนี้กระทืบตายเนาะ อุ้ย
はい、死んだ。そこ、動き止まってる。
จริง จ๊อบ <laughs> กูเจ็บแทนมึง
はい、君も死んだ。
เอ้ยมึงสู้กับทันจิโร่นี่อยากเห็นป่ะ
やっぱり緊張感が足りないな。一度真剣で稽古してみようか。
โอ้ กูเริ่มไม่อยากอยู่แล้วกูออกไปได้ไหม น่ากลัวกว่าเดิมแต่ก็เข้าใจมันจะเพิ่มแรงกดดันให้เราอะ
さあ、始めよう。
それは
構えて。
無理無理です。
さあ。
มันกดดันนะ ขนาดดาบไม้กูยังโดนมึงฟาดเละเลยดาบจริงกูตายแน่ๆมันจะมีความคิดอย่างนี้อยู่
時藤君、それ以上は。すみません。
ไม่ไหวเหรอ ใจไม่ถึง <laughs> แต่ก็เข้าใจแต่ก็เข้าใจ ชวิงโอ้คงไม่เนาะ
闇雲にかかってこなかったことは成長かもね。
อ๋อจริง
分かっているんです。
จริงจริงจริง
柱に比べて戦いの厳しさが理解できてるはずもないって。柱が毎晩どこかへ行かれて衣服の下をあざだらけにされているのも知っています。
โอ้โอ้
早朝に水で冷やしているのを見ました。
โอ้ก็น่วมเหมือนกันเนาะพอสองหนึ่งอะเนาะ
俺たちもっと精進します。だから。
君たちなりにはよくやってるよ。
อ่าอ่าอ่า
でもだからって勝てるわけじゃない。僕は君たちに鬼に殺されてほしくはない。
โอ้
できれば長生きしてほしい。本当にそう思っている。
โอ้โหมึงนี่แบบพอพระเลย อุ้ย เวลาผ่านไปนานเหมือนกันนะ
そうそう、炭治郎、さっきより早くなってるよ。
อู้ มึงดูมี energy ดีนะตอนสู้กับทันจิโร่อะ
筋肉の主観と緊張の切り替えを滑らかにするんだ。いいね。そうそう。
อุ้ย
そうしたら体力も長く持つから。
มันตั้งใจสอนทันจิโร่มากเลยนะ อุ้ย ไม่โดนหรอก มันเร็วโอ้
足腰の動きも連動しててバッチリだね。
ครับ
次の柱のところに行っていいよ、
โอ้ไปได้เลยเหรอ
炭治郎。
5日しか経ってないよ。
5 วันเองเหรอ
だって炭治郎、言ったことちゃんとできてるもん。
อ๋อ ลูกรัก
もう2週間いるので。
เออพวกมึงอยู่ต่อเงี้ย
何言ってるの。君たちはダメだよ。素振り終わったなら打ち込み台が壊れるまで打ち込み稽古しなよ。
สองมาตรฐาน
落差がすごい。
<laughs> จริงของจริงอันเนี่ยคนนี้ของจริง
紙飛行機の飛ばし合い競争しようよ。じゃじゃーん。
ได้สีของเสื้อมึงด้วยเหรอ
時藤君が紙飛行機を好きだって聞いて。
時藤殿の趣味ですか？
พับอ๋อ
そうですね。あ、
เนี่ยเหรอ
唯一あるとしたら紙飛行機かな。
ตอนเด็กผมก็เล่นนะ
紙飛行機？
ええ、そこにたくさんありますよ。
โอ้เต็มเลย
ほえ
มีคอลเลกชันด้วยว่ะ
ー。もし俺が勝ったら大使のみんなへの口調を少しだけ優しくする。
ああ、いいよ。
โอ้ พูดอะไรก็ได้หมดอะทันจิโร่อะมึงนี่แบบ
負けないよ。
僕には勝てないよ。
โดน ยอสุดอะ
お前いいやつだな。
การเดิมพัน
本当に10 回のうち1回でも長く飛ばせたら俺の勝ちでいいの？
ที่ยิ่งใหญ่
どうせ炭治郎は一回も勝てないから。
โอ้
そんな1 回くらい。
มึงมั่นใจมากนะ
やるの？やらないの？
สู้ดิ
もちろんやるよ。
กูไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วอะ
ふみはい。
ทันจิโร่นี่ร่อนนานปะพับหัวอย่างนั้นนะโอ้โห
あれ、
時藤殿の勝ち。
頑張れかまど、まだ次があるぞ。
はい。
ต้องเปลี่ยนหัวจรวดปะหัวมึงมันเป็นหัวร่อนนานไม่ใช่หัวแบบไกลอะ
時藤殿の勝ち。はい。時藤殿の勝ち。
あと1回。
頑張れ炭治郎君。
มึงต้องเปลี่ยนวิธีพับจรวดแล้วล่ะผมว่า พ่ายแพ้
だから言ったでしょ、勝てないって。
俺も挑戦していいでしょうか。紙飛行機は自信あるんです。
โอ้ นี่
俺も
มึงอาจจะเก่งเรื่องนี้ก็ได้เพื่อน
村で一番になったことありません。
โอ้
おい、俺は町の紙飛行機大会で1位だぞ。
พวกมึงแม่งพรสวรรค์
やるか？
โอ้ของมึงเลยพวกมึงเอาอ่ะ
紙持ってこい、紙。
มึงคงไม่ประเทศนะ เป็นกิจกรรมผ่อนคลายใช่ป่ะผมว่าตอนนี้นะ
ちょっと見せてもらってもいいかな。
ถือว่ามี activity ให้คนอื่นทำแล้วกันนะแบบ
今度こそ。
อ้าวอีกา <laughs> ขนาดอีกาทันจิโร่ยังหัวเสีย โห ภาพมันคงสวยมากผมว่า ถือว่าเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีตรงนี้ผมว่านะ โหหน้าตาพวกมึงดูสดใสขึ้นเยอะ วิวดีเนาะเมื่อกี้เนาะ
鬼舞辻無惨が太陽を克服した禰豆子を狙っているというのは本当だろうと思う。鬼との遭遇もほとんどなくなってるし。
だからこそ柱稽古もできているわけだしね。
禰豆子と離れることは心配だったけど、一緒に任務に出たらそれこそ向こうの思うツボだし、
อ่าใช่ใช่
危険すぎる。俺は稽古を積み、今よりも強くなって禰豆子を迎えに行く。
อ่า ตอนนี้ความแข็งแรงก็กลับมาแล้วเทคนิคก็ชำนาญขึ้นแล้วใช่ปะ
炭治郎はいつも前向きでいいね。
今禰豆子には俺がとても信頼する人が
อ๋ออาจารย์
一緒にいてくれてるからね。
โหมาเฝ้าเลยเหรอเออก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่งอะ อย่างน้อยอสูรกีกี้ก็ทำอะไรไม่ได้อะ
炭治郎、
ครับผม
必ずみんなで鬼舞辻を倒そう。
โอเค
うん。
อ่ะฮะ
炭治郎くん久しぶり。おいでませ、我が家へ。
ต่อไปเจอหล่อนเนาะ
ご無沙汰してます。お元気そうでよかった。
炭治郎くんもね。
สองคนนี้นิสัยโคตรเข้ากันนะ
養蜂してらっしゃるんですか？
わかっちゃった。そうなのよ。酢蜜をね、パンに乗っけて食べると超絶おいしいのよ。
อ๋อเข้าใจเหตุผลละ
バターもたっぷり塗ってね。3時には紅茶も入れてパンケーキ作るからお楽しみに。
โอเค ตั้งตารอเลย
パンケーキ。
ทันจิโร่จะไม่เคยกินปะ
今回は時藤君を紹介します。
โอเค
僕も忘れてることがまだある気はするから。
อุ้ยโทษโทษโทษเตะกล้องเฉยเลยกู
では大正こそこそ噂話。鬼殺隊に入る前から嵐が来ようが雷が落ちようが眠れるくらい神経がずぶとかったんだって。
僕が無神経なやつみたいじゃない。
食欲がなくなることもなかったみたい。
でも記憶をなくしていた間、兄に似た性格だったのは、兄が自分を守ってくれたようで嬉しかったな。
โอ้
時藤君。
เพราะพี่เขานิสัยแบบอย่างนี้อะเนาะ
次回第5話、
แบบเย็นชา
鬼を食ってまで。
โอเค โอเคซึ่งตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะอ่ะ ซึ่งหลักๆเลยตอนนี้เราจะต้องไปซ้อมกับโตเกียวโทกิคุงใช่ป่ะ <laughs> ชื่อเขาเรียกยากเหมือนกันเนาะมันหลายพยางค์อะโทษทีผมเรียกว่าเสาหลักบอกแล้วกันนะง่ายๆนะตามที่เรารู้จักกันเลย คือแบบ spoil ทันจิโร่มากเอาใจทันจิโร่โอเคมึงทำเหี้ยอะไรแม่งดีหมดเออแต่ทันจิโร่ทำดีจริงแหละแม่งกันไม่ชมหรอก ก็ซ้อมกับเขาตั้ง5 วันใช่ปะ แล้วก็คนอื่นก็คือแบบ ไม่ไหวนะสำหรับเขาคือแบบ skill อะไรอย่างนี้มันใช้ไม่ค่อยได้ก็ต้อง train กันให้ดีกว่านี้เนาะ แล้วก็แบบทุกเย็นเหมือนเขาจะไปซ้อมกัน ซ้อมกันที่สักที่หนึ่งที่ <laughs> ไอ้วายุกับไอ้สรพิษมันนัดกันเนาะแล้วก็เหมือนลำดับที่สี่ก็คือคนที่แบบเล่นพิณตรงนั้นอะที่แบบว่าน่าจะ ไอ้น่าจะเกี่ยวข้องกับปราสาทเนาะคนนั้นเนาะเพราะว่าเหมือนเขาเคย ดีดพิณแล้วเรียกลมคนได้ก็น่าจะเป็นแบบมนต์บนโลหิตอสูรเขาถ้าตามที่วิเคราะห์นะ เออก็น่าจะเป็นเขาเหมือนเขาจะแบบมี skill สะกดรอยตามอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนเขาจะคอยดูเสาหลักฝึกเหมือนกันผมว่า เขาก็ฝั่งนู้นก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกันผมว่าเนาะคือฝั่งอสูรได้เปรียบหลายอย่างอ่ะทั้งการฟื้นฟูทั้งพลังเอยหรือแม้แต่กระทั่งข้อมูลว่าเผลอๆเขาจะมีเยอะกว่าเราทั้งหมดเลยนะ นั่นแหละนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องฝึกคนไปสู้กับเขาด้วยเนาะ โอเค ซึ่งตึงเหมือนกันนะ ตึงเหมือนกันนะไป2-1กับเขาอ่ะเออแบบไอ้1-2กับเขามันถือว่าสุดเหมือนกันนะไอ้โตเกียวเกียเออใช่ป่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียมารยาทที่เขามาแต่ไกล <laughs> เราลุมมันเลย อุ๊บแต่สุดเหมือนกันนะพวกมึงอ่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าชนะอะไรขนาดนั้นเนาะคือแบบผมว่าก็สูสีกันอะแต่ละคนอะแต่ฝั่งหนึ่งคนก็น่าจะเสียเปรียบแล้วเนาะก็เห็นแผลเจ็บทุกวันอะใช่ป่ะที่ไอ้ตามที่กิกกี้เขาบอกอะ ซึ่งถือว่าตัวประกอบในเรื่องนี้ผมว่ามันมีบทบาทเหมือนกันนะคือแบบว่าเฮ้ย กูก็จะไม่เก่งนะพวกมึงแต่กูจะพยายามทำให้ได้นะตามที่พวกมึงคาดหวังนะเพื่อที่จะแบบเป็นกำลังให้พวกมึงถึงพวกกูจะไม่มีกำลังจัดการ มุซันหรือตัวท็อปๆได้แต่กูจะสนับสนุนเต็มที่เลยอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า จะพยายามเต็มที่ในแบบของตัวเองเนาะเพราะว่าแบบตัวเองก็คงไม่มีศักยภาพเท่าพวกเขาอะไรเงี้ย เราเทียบเป็นเกมแล้วกันสมมติเราเห็นแบบ คนนี้คือ rank A rank A rank B rank C rank D อะไรเงี้ยเนาะสมมติ rank D อ่ะเวล100อ่ะมันอาจจะเท่าความสามารถจะเท่ากับ rank C เวล50อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ feel มันคือประมาณเนี้ยคือสมมติไอ้ rank B อ่ะเวล100อ่ะมันคือสมมติกูตันละกูอยู่ระดับ rank B กูฟาร์มจนกูเวล100ตันละแต่กูก็ไม่เท่าความสามารถของระดับเสาหลักที่มันเป็นระดับ A ระดับ A เวล100ตันได้เข้าใจป่ะคือมันห่างกันอ่ะ คือ100ตันของมึงกับ100ตันแบบ เวล100ตันของมึงกับเวล100ตันของกูมันคนละระดับกันอะ เนาะก็คืออาจจะมีความคิดที่เข้ามาในหัวนะ นั่นแหละโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อ๋อเอ้ยก่อนจะจบดิคือต่อไปทันจิโร่ต้องไปหาเสาหลักของความรักใช่ไหมเพื่อที่จะไปฝึกน่าจะเป็นความยืดหยุ่นของร่างกายเนาะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ซึ่งที่ผมอยากดูคือของไอ้อสรพิษกับวายุมากกว่าคือ2ตัวนี้แม่งมันอยากจะเล่นทันจิโร่ในซีซั่น1ละ <laughs> คือถ้าแบบมันมีโอกาสได้แบบมาปะทะกันผมมันน่าจะใส่ทันจิโร่ไม่ยั้งอ่ะอันนี้ก็น่าดูมากนะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
解き放たれた心に宿した火を舞い上げ。